ปลาดักตัวใหญ่อุ้ยอย่าให้หลุดลุงอุ้ยอุ้ยปลาดักตัวใหญ่นี่ใหญ่เหมือนปลาดุกเลยนะคะใช่อุ้ยกุ้งกุลาตัวใหญ่จ้าทุกคนอุ้ยได้ตามคำขออุ้ยอุ้ยนี่จ้าทุกคนสุดยอดมากอุ้ยลุงจับดีๆนะอุ้ย
ไหวดีนะ
เอา
ใส่ซบใส่ซบ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนนะคะลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆนะคะวันนี้พาลงมาทะเลอีกนะคะมาวางอวนตักกุ้งตักปลากันอีกนะคะตอนนี้วางอวนตอนน้ำลงนะคะทุกคน
นี่ครับ
<laughs> ลุงบ่าววางอวนเสร็จแล้วนะจ๊ะรอแต่จะตักกุ้งแล้วนะคะวันนี้ยุงเยอะนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะมีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะค่ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วก็ไปตักกุ้งด้วยกันนะคะปลาหลังเขียวนะจ๊ะทุกคนกุ้งนะคะทุกคนอุ๊ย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 
จับคนไหม
กุ้งจ้าได้ไหมลุงเอาใส่มาเทเลยอ่ะคิดตังตัวใหญ่ไม่ลงมาบ้างหมึกจิ๋วโหหลายตัวนะปลาหมึกคืนนี้กุ้งจ้าอุ้ยไปไหนแล้วลุงอยู่ไหมอยู่นะคะได้ไหมนั่นไงเข้าไปแล้ว โอ้ เรื่องปลานะ จับ กุ้งจ้า กุ้งขาวนะคะทุกคน กุ้งขาวไหมลุง เอากุลานั่นไง นั่นไง นั่นไง ตาแดงๆ ลุง กุ้งขาวไหม กุ้งขาวนะจ๊ะ อุ้ย ปลาทรายจ้า ปลาทรายนะจ๊ะ น้ำเริ่มแห้ง ปลาทรายเริ่มติด เอาลุง ยุงเยอะมากคืนนี้ เอากุ้งมาใส่ก่อนลุง สองตัวเดี๋ยวมันหลุด ตรงนี้น้ำตื้นนะ ก็เลยติดกุ้ง กุ้งอีกจ้า อุ้ย นี่ กุ้งขาว นั่นน่ะกุ้ง กุ้งจ้า หลุด อุ้ย ยังไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด มันมาด้านหน้า กุ้งนะคะ เสียงน้ำตกใจนึกว่าอะไรมาด้านหลัง <laughs> ไม่เล็กนะ <laughs> แต่ตาอวนมันใหญ่ อุ้ย กุ้ง กุ้งลายเสือตัวใหญ่จ้า
ปน ปน
ยัง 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 ลุง ยังอยู่ นั่นไง นั่นไง มา กุ้งจ้า อุ้ย ลายเสือตัวใหญ่ อ่ะ ใส่มาลุง ขอลายเสือตัวบิ๊กๆ อีกได้ไหมจ๊ะ เหมือนครั้งก่อน อุ้ย ปลาตัวใหญ่จ้าลุง ปลาดักตัวใหญ่ อุ้ย อย่าให้หลุดลุง อุ้ย อุ้ย ปลาดักตัวใหญ่ นี่ ใหญ่เหมือนปลาดุกเลยนะคะ ใช่ อุ้ย กุ้งกุลาตัวใหญ่จ้าทุกคน อุ้ย ได้ตามคำขอ อุ้ย อุ้ย นี่จ้าทุกคน สุดยอดมาก อุ้ย ลุงจับดีๆ นะ อุ้ย
ไหวดีนะ
เอา
ใส่ซบ ใส่ซบ
จากข้างล่างลุง ปู โอ้ย ได้ตามคำขอนะจ๊ะคืนนี้ โอ้ย ขอตัวใหญ่ กุ้งกุลาตัวใหญ่ สุดยอด เนาะ ลงมาอีกตัว ขออีกสักตัว ปลาทรายจ้า ปลาทราย ปลาทรายนะคะ
มูลาดิไม่ได้ เป็นกุ้งขาวหรือ
ถ้าเป็นกุ้งขาวตัวใหญ่ขนาดนั้นคงอดกินนะ <laughs> มันคงไปต่างประเทศแล้ว <laughs> ตักไม่ทันมันนะคะ แต่กุ้งขาวตัวใหญ่ขนาดนั้นมันไม่มีใช่ไหมลุงบ่าว
ไม่ค่อยมี
มีแต่กุ้งลายเสือนะคะ ที่ตัวใหญ่ๆ นี่ไงกุ้งลุง นี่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  นี่ไง นี่ไง ตักด้านล่าง แมงดาทะเลอีก กุ้ง กุ้งลุง กุ้ง กุ้ง โอ้ย นั่นไง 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 ลายเสือ กุ้งจ้า กุ้งอีกจ้า กุ้งอีกจ้า นั่นไง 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 ตักด้านล่าง อุ้ย ได้นะจ๊ะ อุ้ย แมงดาอีกแล้วจ้า นั่นไงกุ้งลุง ลุง ได้นะจ๊ะ อุ้ย กุ้งตัวใหญ่สองตัวเลยจ้าลุง สองตัวอยู่คู่กันเลยจ้า นั่นไง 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 ลายเสือ กุ้งอีกจ้า นั่นไง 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 เข้าแล้วจ้า เทก่อนไหมลุง เทเลย กุ้งอีกจ้า ตัวใหญ่ ลายเสือตัวใหญ่จ้า ได้จ้า อุ้ย กุ้งขาวด้วยนะ สองตัว เข้าสองตัวเลยนะคะ ไป เอานี่ปลาทราย โอ้ย กุ้งหลุดออกไปหมดแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ปลาทราย
ไปเก็บมาจากนู่นเลยนะ เอา
<laughs> นี่นะคะทุกคน ผลงานการตักกุ้งตักปลาของลุงบ่าวกับสาวปูในคืนนี้นะคะ นี่คืนนี้ก็ได้กุ้งลายเสือตัวใหญ่นะคะ เอาให้ดู โอ้ เดี๋ยวกลัวมันกระโดด นี่นะจ๊ะ คืนนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆ ได้ปลาทราย ปลาสากตัวใหญ่สองตัวด้วยนะคะทุกคน แต่ตอนที่ตักปลาสากสาวปูไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มัวแต่ไลฟ์สด <laughs> นี่เลยนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะคืนนี้ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดแล้วนะจ๊ะ <laughs> ลุงบ่าว
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงบ่าวเก็บอวนแล้วนะคะทุกคน น้ำแห้งแล้ว ไปจ้า